ที่ทางเมืองได้เข้าพบเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็เดี๋ยวมีทางผู้เข้าร่วมท่านอื่นนะครับรวมถึงท่านพงเทพเทพกาญจนาที่ปรึกษานโยบาย ของนายกรัฐมนตรีที่มาร่วมประชุม แล้วก็จะมาร่วมกันยืนยันว่าประชามติ2ครั้งนั้นเพียงพอนะครับยังไงก็คงต้องรอดูว่าหลังจากประชุมวันนี้แล้ว คณะกรรมการทำความเห็นแบบไหนไปให้ประธานรัฐสภา แล้วก็คาดว่าจะได้รับทราบคำวินิจฉัยจากประธานรัฐสภาอย่างเป็นทางการภายในสิ้นปีนี้ว่าตกลงแล้ว ทางประธานสภาเห็นตรงกับเราหรือไม่ว่าประชามติ2ครั้งนั้นเพียงพอครับ
มันจะเป็นความเสี่ยงนะคะสิ่งหนึ่งที่ท่านประธานเคยพูดเรื่องนี้ก็คือกังวลเรื่องความเสี่ยงว่ามันจะกลัวเสียของถ้าเกิดเราทำไม่ครบตรงนี้ค่ะ
คือผมยืนยันนะครับว่าทำ2ครั้งเนี่ยถือว่าครบนะครับแล้วก็ไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าหากสมมติเราเดินตามแผนนี้มันก็เป็นสิทธิของสมาชิกอยู่แล้วที่อาจจะมีการยื่นให้มีการวินิจฉัยได้ซึ่งมันก็จะไม่ได้ทำให้ระยะเวลาเสียหายไปนะครับเพราะว่าถ้าเราลองคำนวณดูเนี่ยเราเดินตามแผนเดิมที่จะทำประชามติ3ครั้งเนี่ย ในห้วงเวลา180วันข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังขยับอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามจะขยับมาใช้เส้นทางนี้การทำประชามติ2ครั้งเนี่ยหากบรรจุได้หากผ่านวาระ1 2 3ไปได้แล้วถึงแม้จะมีสมาชิกบางคนใช้สิทธิ์ในการร้องนะครับทุกอย่างเนี่ยก็สามารถทำได้ภายในกรอบเวลา180วันดังนั้นมันไม่ได้ทำให้เราเสียเวลาไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วผมก็ยังยืนยันว่า ทางการเส้นทางการทำประชามติ2ครั้งเนี่ยสอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ถามครั้งหนึ่งเห็นสสชลบุรีถูกวินิจฉัยเรื่องของการแสดงเท็จเนี่ยค่ะตรงนี้ในส่วนของพรรคเนี่ย จะดำเนินการที่จะช่วยสู้อะไรยังไง
ครับ คุณชวานก็ได้มีการชี้แจงผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัวไปแล้วนะครับก็ได้มีการแชร์ข้อเท็จจริงนะครับว่าทางกกต.ก็มีมติดำเนินคดีอาญานะครับโดยเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการ ชี้แจงนะครับ รายจ่ายนะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook นะครับผมเข้าใจว่าตามข้อกล่าวหาเนี่ยตัวเลขที่มันมีการคลาดเคลื่อนกันอยู่เนี่ยก็จะอยู่รวมกันอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางคุณชวานเองก็พร้อมจะ ผ่านกระบวนการทางศาลนะครับอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในระหว่างกระบวนการดังกล่าวเนี่ยคุณชวานก็ยังคงมุ่งมั่นในการเดินหน้าทำงานต่อไปในฐานะผู้แทนราษฎรจึงคุณชวานก็เป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการพยายามผลักดันกฎหมายหลายฉบับรวมถึงการแก้ไขพรบโรงงานนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อพี่น้องชาวชลบุรีพอสมควรนะครับแล้วก็คุณชวานเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการพยายามตรวจสอบ เรื่องของโรงงานที่อาจจะ มีการกระทำผิดกฎหมายและไปกระทบต่อชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าคุณชวานก็จะเดินหน้า ทำงานในส่วนนี้ต่อในระหว่างที่พิสูจน์ ตนเองผ่านกระบวนการของศาลครับ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาตรงนี้
ก็ยังไงเดี๋ยวคงเป็นสิ่งที่คุณชวานต้องไปพิสูจน์ผ่านกระบวนการของศาลอีกทีหนึ่งครับ
เห็นฉายา รัฐบาลที่สื่อตั้งให้หรือยังคะชอบอันไหนมากสุด
เห็นแวบๆครับคงไม่อาจกล้าไปคิดฉายาแข่งกับสื่อนะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะอธิบายมาตลอดก็คือว่า ผมว่าสภาวะของรัฐบาลตอนนี้เนี่ย เป็นเสมือนกับรัฐบาลที่มี พรรคแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวประกัน พูดง่ายๆคือถ้าเรามีความเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาได้และดำรงอยู่ได้จากการสนับสนุนของบางกลุ่มที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วย จำนวนตัวเลขหรือว่าคณิตศาสตร์ของสสในสภาเพียงอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นว่านโยบายนี้ก็จะ เราก็จะเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ก็จะประสบความท้าทายเป็นอย่างมากในการผลักดันนโยบายที่มันอาจจะไปขัด กับประโยชน์ของกลุ่มดังกล่าวนะครับเช่นหากเราเชื่อว่ากลุ่มหนึ่งในนั้น คือกองทัพนะครับหากเราเชื่อว่าสวที่มาลงมติให้กับรัฐบาลคุณเศรษฐาและทำให้พรรคเหล่านี้มารวมตัวกันแต่แรกเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับกองทัพเนี่ยเราก็เห็นถึงความท้าทายของรัฐบาลในการพยายามผลักดันการปฏิรูปกองทัพนะครับหากเราเชื่อว่า อาจจะ มีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคนะครับที่มีความเชื่อมโยงกับหรือว่ามีอิทธิพลทางความคิดกับสมาชิกวุฒิสภาซึ่งถือว่าเป็น สภาที่มีอำนาจสูงมากตามรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเราก็จะเห็นถึงความท้าทายในการผลักดันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่สภาวะของรัฐบาลที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะชัดเจนมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งวันสองวันที่ผ่านมาก็คือเรื่องของค่าไฟนะครับเราเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมาได้และดำรงอยู่ได้จากการสนับสนุนของกลุ่มทุนใหญ่บางส่วนที่อาจจะอยู่ในภาคพลังงานเนี่ยเราก็จะเห็นถึงความท้าทายของรัฐบาลในการผลักดันนโยบายที่พยายามจะลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนหากไปกระทบประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานบางกลุ่ม ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการสัญญารับซื้อ ไฟฟ้าสะอาด 3,600 เมกะวัตต์นะครับซึ่งทางหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เนี่ยก็ได้มีการตั้งกระทู้ถามถึงความผิดปกตินะครับแล้วก็ได้มีการเรียกร้องให้มีการระงับสัญญารับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นว่า ทาง นายกและก็รัฐบาลเนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเสนอของผู้นำฝ่ายค้านนะครับถามว่าทำไมเราให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเพราะเราเห็นว่าการที่ไม่ระงับสัญญารับซื้อไฟฟ้าครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ค่าไฟของพี่น้องประชาชนแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับจริงอยู่ว่าสัญญารับซื้อไฟฟ้าเนี่ยเป็นการรับซื้อไฟฟ้า ประมาณ 2.2 บาทต่อหน่วยซึ่งอาจจะถูกกว่าค่าไฟปัจจุบันที่อยู่ที่ 4 บาทต่อหน่วยนะครับแต่เราเห็นว่าพอมันมีการเปิดประมูลเนี่ยมันเลยทำให้ 2.2 บาทต่อหน่วยเนี่ยมันสูงกว่าที่ควรจะเป็นเพราะหากมีการเปิดประมูลด้วย ต้นทุนพลังงานไฟฟ้าสะอาดที่เราก็เริ่มเห็นลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็เชื่อว่าหากมีการเปิดประมูลเนี่ยการรับซื้อไฟฟ้าก็จะสามารถถูกกว่า 2.2 บาทต่อหน่วยได้นะครับรวมไปถึงการตั้งคำถามว่าจำเป็นต้องมีการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยหรือไม่ในเมื่อก็มีนโยบาย Direct PPA ที่เดินหน้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนให้ความสนใจนะครับเพราะว่า สัญญารับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ค่าไฟของพี่น้องเนี่ยมันแพงเกินกว่าที่จำเป็น ทีนี้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีตัวแทนรัฐบาลมาบอกว่า สิ่งที่พรรคฝ่ายค้านเสนอรัฐบาลเนี่ยนายกไม่มีอำนาจนะครับอันนี้ก็ต้องชี้แจงตรงไปตรงมาเรายืนยันนะครับว่านายกมีอำนาจนะครับจะใช้หรือไม่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าประการที่1คือเราเข้าใจว่าแม้กกพ.จะเป็นภาคส่วนที่ดำเนินการเรื่องนี้นะครับแต่ว่ากกพ.ก็ทำตามมติและก็นโยบายที่ถูกกำหนดโดยกพช.นะครับอย่างที่2เนี่ยคือทางกพช.เองเนี่ยทางท่านนายกก็เป็นประธานนะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าท่านเป็นแค่เสียงเดียวในคณะกรรมการกพช.ถ้าเราไปดูองค์ประกอบของคณะกรรมการกพช.เนี่ยซึ่งมีเกือบ20 คนเนี่ยเกินครึ่งนะครับก็เป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในคณะมนตรีของท่านนายกนะครับดังนั้นถ้าจะบอกว่าท่านนายกไม่มีอำนาจในการกำหนดทิศทางของกพช.เนี่ยมันเปรียบเสมือนกันบอกว่านายกไม่มีอำนาจในครม.ชุดนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราพยายามจะเรียกร้องเพื่อให้ค่าไฟนั้นมันถูกกว่าที่มันเป็นอยู่นะครับแล้วก็ไม่แพงเหมือนที่แพงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ยืนยันว่าทางนายกมีอำนาจเต็มที่นะครับในมุมนึงอย่างที่บอกย้ำไว้กกพ.ต้องดำเนินการตามนโยบายที่กำหนดโดยกพช.และในกพช.เองท่านนายกนั่งเป็นประธานและกรรมการส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐมนตรีในคณะมนตรีของท่านนายกครับ
สรุปแล้วชอบฉายาไหนมากสุดคะเท่าที่บอกเท่าที่รู้สึกโดนไหมคะฉายา
ก็ผมว่าสื่อก็พูดแทนใจประชาชนหลายส่วนแหละครับ
ชอบอันไหนมากสุดคะ
ผมคิดว่าเรื่องฉายาก็ให้พี่น้องประชาชนว่ากันไปว่าคิดว่าอะไรตรงใจไม่ตรงใจแต่อย่างที่บอกสาระสำคัญที่ผมพยายามจะพูดตอนนี้ก็คือว่ารัฐบาลอยู่ในสภาวะที่พรรคแกนนำนั้นอาจจะเป็นเสมือนตัวประกัน นะครับแล้วก็ทำให้การผลักดันนโยบายหลายๆอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยแต่มันอาจจะไปขัดกับบางกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตั้งขึ้นมาและการดำรงอยู่ของรัฐบาลเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้ยากครับ
มองยังไงกับชื่อรัฐบาลว่าฉายาพ่อเลี้ยงหรือว่าฉายาของนายกว่าเป็นแพทองโพยอะคะ
คือผมคิดว่านี้ก็เป็นสิทธิที่สื่อมวลชนจะตั้งนะครับก็ผมว่า เราก็ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นอยู่แล้วเนาะว่า รัฐบาลชุดนี้ทำงานอย่างไรตอบโจทย์หรือไม่อย่างไรนะครับผมก็สื่อมวลชนก็ตั้งฉายาให้รัฐบาลผมก็ได้อธิบายมุมมองของผมไปแล้วว่าผมมองว่าสภาวะของรัฐบาลชุดนี้เป็นยังไง
แสดงว่าชอบทุกอันเลยเหรอ
มอง
ชอบทุกอันหรือว่าชอบทุกฉายาหรือว่ายังไง
คือผมว่าก็พี่น้องประชาชนแต่ละคนก็คงมีทั้งอันที่รู้สึกว่าตรงกับความ รู้สึกของเขานะครับบางอันที่ก็แล้วแต่ว่ามองยังไงครับผมว่าผมไม่ไปตัดสินแทนพี่น้องประชาชน
มองสัมพันธภาพของรัฐบาลตอนนี้ยังไงเพราะก็มีกระแสข่าวลือออกมาเหมือนกันว่ารัฐบาลอาจจะถีบบาง พรรคการเมืองที่เป็นอีแอบออกจากรัฐบาลด้วยค่ะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ผมคิดว่าความเป็นเอกภาพของ รัฐบาลก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประชาชนก็ตั้งคำถามมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยที่เราเห็นถึง การ ลงมติที่ไม่เหมือนกันนะครับระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลในพรบประชามติเนี่ยก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งนี้เราก็เห็นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเราก็เห็นถึงความเห็นที่ไม่ตรงกันทั้งเรื่องพรบประชามติเห็นถึงความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องพรบกลาโหมนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องสัญญารับซื้อไฟฟ้าที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยความจริงต้องบอกว่ารัฐมนตรีพลังงานที่มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เคยมาตอบกระทู้ในสภานะครับตอบผู้นำฝ่ายค้านว่าก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับสัญญารับซื้อตรงนี้เช่นกันว่าอาจจะมีการ กำหนดโควต้าบางส่วนที่มันอาจจะเสี่ยงที่จะขัดต่อกฎหมายนะครับแล้วก็ทางรัฐมนตรีพลังงานก็ได้ทำหนังสือถึงกกพ.เห็นควรว่าให้มีการระงับตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ก็ดูเหมือนท่านนายกก็ไม่ได้ตอบสนองต่อความเห็นของทางรัฐมนตรีพลังงานดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นถึงหลายส่วนที่มันมีความเห็นไม่ตรงกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วตอนที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยตอนที่ร่วมกันมาเป็นรัฐบาลเนี่ยได้คุยกันมากน้อยแค่ไหนถึงวาระนโยบายที่จะผลักดันร่วมกันนะครับคือแน่นอนเราไม่ได้บอกว่าทุกพรรคการเมืองจะต้องเห็นตรงกันทุกเรื่องแต่เราคาดหวังว่าตอนที่คุณจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยควรจะคุยกันสักหน่อยนะครับว่านโยบายที่ยังเห็นต่างกันอยู่เนี่ยจะหาข้อยุติยังไงเพื่อผลักดันร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ถ้าตีกอล์ฟนี้ จะช่วยให้มอง ว่ารัฐบาล สัมพันธภาพรัฐบาลดีนะคะที่คุณทักษิณไปตีกอล์ฟกับคุณอนุทิน ช่วยได้ไหม
คือผมคิดว่า เราก็ต้องการจะเห็น รัฐบาลที่เป็นเอกภาพแต่ก็ต้องเป็นเอกภาพเพื่อผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่เป็นเอกภาพเพื่อผลักดันประโยชน์ให้กับกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ที่จริง ประชามติสองครั้งที่คุยกันเนี่ยน่าจะเริ่มเมื่อไหร่คือหลังจาก180วันมิถุนาปีหน้าแล้วก็ต้องรอกระบวนการ
ถ้าสมมุติว่าสองครั้งไปได้เนาะ ก็จะบรรจุร่างก็จะพิจารณาร่างนี้3 วาระ ซึ่งเราก็ตั้งธงว่าให้เสร็จภายใน180 วันเพื่อที่ว่าพอเสร็จปุ๊บมันก็จะมาประจวบเหมาะกับ
คือต้องรอหลัง180วันก่อนเราค่อยจะเริ่มได้
คือประชามติจะเกิดขึ้นหลัง180 วัน
อืม
แต่มันจะคู่ขนานกันก็คือรัฐสภาก็พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
3 วาระไปนะครับเราก็รอให้พรบประชามติไปแล้วพอไปประจวบเหมาะเนี่ยประมาณก็จะเป็นประมาณครึ่งหลังของปี68ก็จะจัดประชามติครั้งแรกได้แต่เราหวังว่าจะเป็นครั้งแรกจาก2
อืม
ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกจาก3 ครั้ง ครับ
อืมในช่วง ท้ายปี
เอาแต่อย่างนี้มันต้องส่งตีความคือถ้ามันจะตีความส่งตีความได้เมื่อไหร่คะเมื่อเราเริ่มประชามติครั้งแรก
คือ ไม่ครับคือความจริงมันต้องส่งในกระบวนการพิจารณาตัวร่าง ก็คือว่าถ้าสมมติประธานบรรจุแล้วเกิดมีสมาชิกเห็นว่าเอ๊ะร่างตัวนี้ที่บรรจุเนี่ยมัน
มัน
ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็สามารถยื่นได้ดังนั้นเนี่ยผมเลยตั้งเป้าว่าในการพิจารณาร่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะมีการร้องหรือไม่เนี่ยเอาให้จบภายใน180 วันมันก็จะไม่ได้เสียเวลาอะไรเพิ่มเติมเพราะมันก็จะเท่ากับเวลาที่ต้องรอร่างแก้ไขพรบประชามติอยู่แล้วใช่
กรอบพอดี
ขอบคุณค่ะเอ๊ะในห้องนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตใครอินเสิร์ตนะคะ
ได้ครับ
พี่เสิร์ชได้ไหม
ได้เดี๋ยวขอให้ได้ครับได้จะไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ